อ๋อ
นี่นี่นี่อันนี้ไปอยู่ตรงบ่อตรงนั้นตรงนั้นบ่อนั้นเขามาให้ลง
อ๋อ ก็เลยต้องกันไว้
กันไปครับเขาล้อมรถน้ำไว้
อ๋อ
ตอนนี้รถน้ำมันงวมก็ลงได้
ครับ
เราก็ไปยืนไว้
ยืนกันหน่อยนะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมก็อยู่ที่ฝูงวัวของผู้ใหญ่จุฬานะพี่น้องหลังโรงพยาบาลโคกสำโรงนะครับ จังหวัดลพบุรีนะครับ พี่เอกครับไอ้วัวเจ็ดแปดร้อยตัวเนี่ยเลี้ยงห้าคนเนี่ยหน้าที่แต่ละคนแต่ละวันนี่ทำอะไรบ้างครับพี่หลักๆ
หลักๆก็ช่วยๆกัน มันก็ช่วงนี้ยังไม่มีงานอะไรก็เช้าก็ไปช่วยกันจับกินนมมั่งบางคนก็แยกกันทำกับข้าวหุงข้าว
คือตอนเช้าอะนะครับ
ครับเช้าปัจจัยหลักก็ช่วยๆกัน
ก็คอยแบ่งงานคอยบอกกัน
ครับไม่ต้องบอกรู้กันหมด
อ๋อคืออยู่ด้วยกันมานานแล้ว
ครับ อยู่ด้วยกันมานานก็อยู่กันรู้ใจรู้นิสัยใจคอกันหมด
ใครทำกับข้าวอร่อยก็ไปทำกับข้าว
ครับ ครับส่วนมากพี่ยักษ์ก็ ก่อนมันทำ
<laughs> ครับ
ส่วนพวกนี้ก็ช่วยไปจับกินนม
ครับ
ครับบางทีแม่มันทีบเราต้องพูดค่าช่วยกัน
ช่วยกันจับช่วยกันดึงนะครับ
ครับ
อีกคนก็ช่วยกันป้อน
ครับ
แล้วตอนปล่อยออกคอกมาแล้วล่ะครับพี่
ปล่อยออกคอกมาบางคนเดินคู่หน้ามาผมก็จะเป็นเก็บตูดเก็บลูกแบมาเรื่อยๆ
ครับ
พี่ยักษ์เขาก็จะมาล้อมไว้ก่อนตรงไหนถ้ามีข้องเขาก็ล้อมไว้
อ๋อ คือสมมุติว่าจะปล่อยไปทางไหนเนี่ย
ครับ
ตอนที่เราไปดูที่เนี่ย
เรา ครับ
ตรงไหนมีข้าวของคนเราก็จะล้อมไว้
ใช่
ล้อ
เราก็จะไม่ให้เขารบกวนของเขาแหละ
ครับ
พูดกันง่ายๆ
ล้อมลวดไฟนะครับพี่น้อง
ครับ ล้อมลวดล้อมเชือก
ครับ หลอกมันไว้
ครับหนักก็ยังเป็นเบา
<laughs> อาจจะเขาเป็นร้อยกับอาจจะโตสองโต
ครับ
เพราะมันเป็นมันมันเจอมันก็กลัวแล้วนะครับ
ครับเจอมันก็กลัวแหละ
ว่าเคยนะพี่น้อง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวมากินบานเต็ม ที่ตรงนี้มันดีย่างมันเลี้ยงง่าย
มันกว้าง
ฟางครับ
แล้วก็ไม่มีข้าวของคนนะครับ
อาศัยว่า ครับมันไม่มีข้าวปังมั่งอะไรมั่ง
ครับ เพราะมันเป็นที่สูงนะครับตรงนี้
ครับเป็นที่ทำนาปี
นะปี
ครับ
ทำได้ปีละหนนะพี่น้อง
ครับ
โอ้นี่นะครับ พอถึงที่เลี้ยงแล้วก็อยู่กัน
ก็คนละจุดคนละจุด
คนละมุม
ก็สบายแล้ว
อ๋อ ครับ
ครับ มันก็ไม่เหนื่อยแล้ว
ครับ
โอ้โหถ้าไม่รู้กันมันก็เลยคนนู้นไปทางนู้นตรงนี้ไปมันเลยงงกันไปหมด
ครับ
นี่อยู่กันรู้กันหมดเลยอยู่ตรงไหนเข้าห้องตรงไหน
ก็คอยดูนะพี่น้อง แล้วก็โทรหากันตลอดนะ
ครับก็โทรเช็คกันอยู่วันมุมไหนมั่งอะไรมั่ง
หลับหรือเปล่า
ไม่สมาไม่ค่อยรับหรอก
<laughs> นี่นะพี่น้อง
ครับ
ต้องต้องเก่งนะครับ ก็คนหนึ่งก็เกือบสองร้อยตัว <laughs> ดูแล
ก็ถ้าได้นั้นอย่างนั้นก็เฉลี่ย
เฉลี่ย ครับ
แต่อย่างนี้มันงัวมันไม่ได้ซื้อเข้ามามันก็ไม่ไปแต้กัน
แต่ก็ช่วยช่วยกัน อ๋อ มันก็เลี้ยงง่าย
ครับมันจะไปชุมของมันแต่มันก็ตามไปหมด
ครับ
อย่างเย็นเราก็คอยเก็บลูกเบ
ครับ เคย
ลูกเบมันนอนอย่างเงี้ยมันคุด
อ๋อ ไปแอบนอนนะครับพี่น้อง
ครับ เนี่ยเนี่ยไม่งอนนมคาทางนั้นโอ้
อ๋อ จะคลอดแล้วนะพี่น้อง
ครับ
ปัญหาการคลอดนี่เจออะไรบ้างครับพี่หลัก
บางตัวก็ออกลูกไม่ได้ตาย
ๆ ครับ
ครับเราก็ต้องค่ายไปเสียนะถือว่าเสีย
ครับ มันวัวมันเยอะมันก็ต้องเจอเป็นเรื่องธรรมดา
ครับเจอเรื่องธรรมชาติ
ออกผิดท่าเจอไหมครับ
เจอครับเนี่ยเมื่อเมื่อต้องวันก็พิธาข้าออกมาแต่หัวหลวงเข้าไปพับลงไปเอา
คอพับ
คอพับหลวงไม่ออก
หลงล่าง
ตาลูกตายเราก็ต้องเสียไปตัวแหละ
ครับ
ปัจจัยหลักบางทีเอาตูดออกมั่ง
ครับ
ครับก็เจอแต่ส่วนมากจะน้อยออกพิธา
ครับ ปะเดินไปดูตรงนู้นนะครับพี่น้อง
ครับ
โอ้เลี้ยงกันหาคนนะครับ
ครับนี่ถือว่าเลี้ยงง่ายอย่างเงี้ย
ครับ
ครับเนี่ยมันก็มาใช่ไหมปางนู้นก็เดี๋ยวมันก็วนมาหาชุมมัน
ครับ ไอชุดที่อยู่ท้ายก็จะตามมาสมทบ
นั่น ครับนั่นเดี๋ยวทางนู้นมันก็มีคนอยู่
ไอ ครับ คือหลักๆเนี่ยต้องมีคนอยู่หน้าอยู่ท้ายแล้วก็อยู่ข้าง
ครับ ครับ
ก็พยายามล้อมให้เป็นวงกลมนะครับ หรือข้าวของคน
ครับ
โอ้นี่นะพี่น้อง
นี่ลูกตัวผู้นี่แดงแดงอยู่
โอ้ นี่นะพี่น้องแดงๆสวยๆ
ครับส่วนมากห้องพุ่งผู้ใหญ่เขาไม่ได้ใช้พ่อแดงครับเป็นพ่อเท้าโบด
ทำไมครับพี่
เขาไม่รู้เขาเขาชอบบดเท้าโบดเนาะ
หรือว่ามันวัวเทามันเนื้อหนังมันดีกว่า
เองก็บอกเขาเลี้ยงหัวแดงไม่ค่อยขึ้นด้วยตัวผู้อะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
นั่นน่ะนั่นนั่นเพิ่งออกนะจับกินนมนะนะ
โอ้หุ่นหุ่นนะพี่น้อง
ครับ
อยู่ไกลๆหุ่นนะครับพี่น้อง โอ้มาแล้ว
นั่นเราคอยสังเกตมันมันจะไปอยู่ตรงไหนมันคอยจะคุดมันร้อน
ครับ นี่นะครับมาแล้ว โอ้รุ่นนี้หัวโล้นนี่มีแต่สวยๆนะพี่น้อง
ครับ
ทำไมถึงต้องทำเขาวัวครับพี่
ก็บางทีเราต้องทำบางทีมันปิดเราอะไรเงี้ยเราก็ต้องทำตามเขา
ครับ
ปิดก็ไม่ค่อยเจ็บ
อ๋อ มันขวิดกันก็ไม่ค่อยเจ็บขวิดเราก็
ครับ ก็เราก็ยังไม่ค่อยเจ็บมากถ้ามีเข้าเจ็บ
ครับ แล้วก็เพื่อความสวยงาม
ครับความสวยงาม
นี่ก็เป็นเหตุผลนะครับพี่น้อง ก็เหมือนศัลยกรรมนะพี่นะเพื่อความสวยงาม
ครับ คนเราเดี๋ยวนี้ยังทำ เยอะแยะ
<laughs> ทำจนไม่มี ไม่รู้อะไรเป็นอะไรนะพี่น้อง
ครับ เนี่ยรักนมเขากินนะ
โอ้แม่มันก็ให้กินนะครับ
ไม่ให้กินหรอกครับมันรู้
อ๋อ
ให้กินรู้ของมันแค่นั้นแหละ
หน่อยอีหลีนะครับแม่งว่าสิให้ลูกตัวอื่นกินนมเนี่ย โอ้น้ำนมดีนะพี่น้องเต็มปากเลย
ครับ
โอ้โอ้ไปไป
อ่าธรรมดา
โอ้เท่าโบสนะพี่น้อง
ครับ นี่ถ้าเป็นรุ่นเนี้ยเป็นรุ่นไม่สัตว์แน่
ครับ
ครับ
รุ่นใหญ่แต่นี่เป็นรุ่นน้อยลงมา
ครับถ้านี้ถ้านี้ท้อง
นี่แต่ตัวหลังนี่ท้องนะครับพี่น้อง
ครับโบนเนี่ยท้อง
นี่นะพี่น้อง
รุ่นนี้ออกเคลื่อน
อ๋อไปออกอยู่ตอนอยู่เขื่อน
ครับ
นี่นะพี่น้องโอ้
นั่นมาผ่านน้ำมานะ ได้กินน้ำมามันก็แล
<laughs>
ไม่ซ่านน้ำก็แลเลี้ยงง่ายง่อยงัว
ครับ อู้หนาเลยนะครับตัวนี้
ครับ นี่ทำเข้าไปปีที่แล้วเมื่อตอน ก่อนหน้าฝน
นี้ผู้ใหญ่เปิดไหมครับ
ถ้ามาถ้ามีคนมาเขาถ้าชี้เงี้ยเขาก็คุยกับเขาได้
ต้องเจอเขาอะนะครับ
โทรไปคุยได้ครับ
จำตัว
ครับ
แล้วก็บอกพี่ไว้
อ่าจำตัวแล้วก็ผมรายงานได้หมด
อ๋อดีดีตัวนี้หนาสนนะพี่น้อง
ครับตัวนี้หน้าแม่ตัวน้อยเดียวแหละ แต่ลูก คุณภาพเกินแม่
พี่จำได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้ทุกตัวไหมครับพี่
ได้ทุกตัว
ไม่มีพลาด
ให้มีครับถ้าเกิดใครจะซื้อเงี้ย ใครจะมาข้อแบ่งอะไรเงี้ยถามผมรู้หมดแหละ
อ๋อ
แต่ถ้าผู้ใหญ่เองต้องถามว่าตัวนี้ลูกตัวไหนอะไรเงี้ย
เพราะว่าแกก็ไม่ได้อยู่ประจำนะครับ
ครับเข้ามาจะค่อยอยู่ประจำ
นี่ ตัวนี้หนึ่งตัวนะพี่น้องหมายตาไว้แล้ว เดี๋ยวให้พี่ถามให้แล้ว
ครับ ตัวนี้ตัวไอ้เชื่องผมชอบเล่นตัวนี้
อ๋อ
งัวเราเลี้ยงเราผ่านตาแทบทุกวัน
ครับ ยิ่งตัวไหนเชื่องนี้ยิ่งจะ
ครับ
จำได้ง่ายเลยนะครับพี่น้อง
ครับ ตัวนี้มันไม่ค่อยนั่น แม่มันตัวน้อยเดียวแหละ อุยอุยดิ ยนยนดิ
มีอีกไหมครับพี่ลักษณะอย่างนี้
มีครับมันก็โอ้โหงัวเยอะแยะ
<laughs>
แต่ละคนมันก็ชอบไม่เหมือนกันนะนู่นอย่างงู้นก็มีนะ
ครับ
นั่นก็รุ่นเดียวกันทั้งนั้นเลยลูกงัว
ครับ
ครับ แต่นี้มันแลเป็นประมาณยนยนดี
โอ้ตัวน้อยก็สิเข้าห่มนะพี่น้อง
โอ้โห
อากาศร้อน
ร้อน เนี่ย พอนั่นหน้าฝนนะพอจะต่อแตะต่อแตะได้แหละ
ครับ
พองัวรุ่นนี้ มาช้ำๆไป
ยู เอส นะครับพี่น้อง
ครับ
จากไหนครับพี่ ยู เอส
ประจวบครับทับสแก
ทับสแก
อุดมสุข ส่วนมากตัวนี้เป็นของเข้าหลักๆเลย
ครับ
ครับ
จะใช้ของแบรนด์นี้ตลอดเลย
ไปซื้อมาสี่ตัวครับ
ครับ
ซื้อมาใหม่เพิ่งเอามาเมื่อไวๆนี่ เล็กกันนี้
รุ่นหย่านมไหมพี่
ครับลุ้นยานมครับ
ซื้อมาเท่าไหร่ครับพี่
ไม่รู้ผู้ใหญ่ซื้อมาครับผมอันนี้ผมไม่รู้เรื่องเรื่องพ่องัว
เลือดร้อยนี่ก็ต้อง โอ้โห
ครับเขาจะซื้อมาเช่าส่วนมากเขาจะชอบมาเช่าไว้
ทำไมครับพี่ ต้องเอามาชำไหม
ก็อย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็แต่งขึ้นไปเรื่อย
ให้ปรับสภาพ
ปรับสภาพอยู่กับงัวฟูงได้ฟูงใหญ่ได้อะไรเงี้ย
พอซื้อมาจากฟาร์มนะครับพี่น้อง
ครับ
เพราะว่ามาเลี้ยงจังซี่ก็ต้องให้ปรับสภาพนะครับ
ครับรุ่นนี้ซื้อมาสี่ตัว
แต่ถ้าเอามาตอนโตมาปรับสภาพมันก็จะแย่
ครับมันก็จะไอ้นั้นหน่อย
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยว เป็นหนุ่มเดี๋ยวก็อ้วนเอง
ครับอ้วนเองเดี๋ยวพอได้ยาหน้าพ่นนี้แหละ
ครับ
พ่นลงเนี้ย ครับ นี่ปล่อยมาเป็นปีเนี่ย
ครับ
ครับ นี่ถือว่ามันหัก พร้อมไปเลย แต่พอเลิกจากหักไปแล้วจากฟื้นพร้อมไปแล้วนี่ก็จะอ้วนเลย
ครับ
ปรับสภาพขึ้นมาดีเลย แต่นี้ก็อยู่กับพุ่งได้ตลอดแหละ
อ๋อ
ครับ
แกใช้ประมาณกี่ปีครับพ่อวัว
ไม่รู้อันนี้ผมก็บางทีเขาเปลี่ยนไป ค่ายไปเรื่อย
มันก็ต้องเปลี่ยนนะครับ
ครับ
เต็มที่ก็สามปีก็น่าจะต้องเปลี่ยนแล้ว
สามสี่ปี
ครับ
ครับ นี่มานี่หมดแล้วกลับมานี้มันต้องกลับไปนี้
<laughs> หย่อนมากแล้วนะพี่น้อง
ครับ น้ำมาลงบ่อน้ำนั้นอีกบ่อ
ครับ
เนี่ยแดงๆไม่ค่อยเป็นตัวเมียเลยตัวไม้เป็นตัวผู้เยอะ แดงๆโอ้โห
<laughs> ก็พ่อ
ซีด
พ่อโบ๊ท ถ้าแม่โบ๊ท มันก็โอกาสไปแดงก็เยอะนะ
แดงครับ
มันหลายนะพี่น้อง จักสิย่างไปเลยนะพี่ เต็มเลยนะครับ
นั่นตัวนะตัวปลานั่นก็สวยนะ โบสนั่นนะ
อ๋อ
ครับ หน้าอุ้ยแบบตัวเมื่อกี้แหละ
ครับ หน้าสันๆเนื้อหลายๆนะพี่น้อง
ครับ นั่นก็พลาดไปสัตว์ไปแล้วรอบนึงนะ
ครับ
แต่ติดไม่ติดอีกเรื่องหนึ่ง แต่ส่วนมากคนเศร้ารุนแรงนี่ยังไม่ค่อยติดหรอก
ครับ
คนแรง
โอ้ กินหญ้าดีนะพี่น้อง
ครับ เนี่ยลองจับลูกไปเนี่ยเดินห้าลูกกัน
<laughs> จับใส่รถไว้เหรอครับพี่หรือ
ไม่ใช่ครับลูกจับค่ายไป
อ๋อ
ครับมันยังไม่ไวนมไง
ไอตัวผู้ชุดเมื่อกี้นะครับ
ครับชุดเมื่อกี้แหละ
ก็มันก็ต้องจับออกนะพี่นะถ้าเพื่อให้แม่วัวสมบูรณ์
ครับ
เร็วขึ้นนะฮะ
แม่ก็เป็นสัตว์ไวหน่อย
ครับ ถ้าลูกดึงนมเรื่อยๆมันก็จะผอม
ครับ
ถ้าแล้งอย่างนี้ด้วยก็จะยิ่งผอมเข้าไปใหญ่นะพี่น้อง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวรุ่นเนี่ยเดี๋ยวจะทำเข้า
รุ่นเล็กเนี่ยนะครับ
ครับดูเลยครับ
นี่ตัวแดงๆย่างไปเนี่ย
ไม่ไม่เหนื่อยก็เราด้วย เราล้มเราอะไรแรงง่ายไปหมด
ครับ
เนี่ยแดงแป๊ดเลย
โอ้ สะออนนะพี่น้อง
ครับนั่นแม่มันไปนู้นนะ
อ๋อ
แม่มันเรื่องเรื่อง
ครับ
ครับแต่ลูกแดงดีจังเลยแหละ เข้มเลยตัวเนี้ย
ครับ
ออกใหม่ๆตัวน้อย
ลูกวัวเนี่ยโตจากท้องกับโตข้างนอกอันไหนดีกว่ากันพี่
โตข้างนอกดีฟ้าครับ ออกมาใหญ่บางทีพร้อมครับ
อ๋อ
ถ้านี่ออกมาเล็กๆโอ้โหนิด
โอ้ตัวเมียด้วยนะครับพี่น้อง
เนี่ยล้ำ ครับ ได้ไวด้วย
โอ้ตัวนี้สวยนะพี่น้องในการดู
ครับโบทด้วยนั่นแม่มันนะ
อ๋ออันนี้ของพี่ป่ะครับออน
ไม่ใช่ครับ
อ๋อ โอ้สวยนะครับ
ครับนั่นนะแม่มัน
แม่ แม่หางดอกพร้อมนะ
ครับ รู้ไม่ดอกอ่ะ
ลูกไม่ดอกนะครับ
ครับ เงินแป๊ดเลย
ยางกลับมาแล้วนะพี่น้อง
ครับกลับมาแล้ว นี่แมงงวนที่เลือดนี่ไม่ไอ้นั่นแหละ ที่เลือดแต่ที่ดีๆ
คัดไว้นะครับ
ครับถ้าไม่ดีค่ายหมดค่ายหมดแล้ว
ครับ
จับไปหมดแล้ว
ส่วนมากแม่วัวนี่ก็จะไม่เอาไว้แก่ใช่ไหมพี่
ครับไม่ค่อยแก้ แก้
ทำไมครับ
โอ้โหบางทีไปเจอลมมั่งอะไรมั่งติดลมติดอะไรเหนื่อยเป็นภาระกับคนเลี้ยง
เดินตามฝูงก็ไม่ค่อยจะไหว
ครับ
นี่นะพี่น้องพองว่าอีกตัวไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับอันนี้ งัวแฟด
อ๋อ
ทับไม่ได้ครับตอนไปแล้ว
อ๋อ
ครับ มีแฟดไล่คู
ปีนึงนี่เจอเยอะไหมพี่แฝด
ปีนี้ยังไม่เจอเลยครับ
อ๋อ
แต่ปีแล้วสองปีก่อนเจอแทบทุกปีอะ
แล้วแม่เขาที่เคยให้แฝดเนี่ยท้องต่อไปเขาจะแฝดไหม
บางบางบางตัวก็แฝดนะครับ แต่บางตัวไม่ไม่แฝด
แล้วแต่
ครับ มันเป็นพันธุกรรม
ครับ
โอ้โหเนี่ยเรายืนเนี่ยแดดยังโอ้โหยอม
โอเค ยอม หาร่มเข้าดีกว่าพี่
ครับ
ฝั่งนี้ก็ได้นี่ ร่มนู้นดีกว่าครับไป
ครับมันไปนู้นแหละงัว
ร้อนนะครับพี่น้อง
นั่นมันก็ไปอิงน้ำนั่นงัวมีน้ำอีกบ่อหนึ่ง
ประมาณเที่ยงนะครับพี่น้อง โอ้เต็มเลยนะครับ
ครับ ตัวเมื่อกี้พี่เห็นแม่มันโอ้โหพี่ใช้ลูกมันหรือเปล่าแม่ตัวน้อย
<laughs>
ลูกมันโอ้โห
ได้
ไม่น่าแล้วครับมันเห็นคนก็ธรรมดา
สายเนื้อนี่ไม่ได้เกี่ยวกับหน้าเด่นหางดอกนะครับ
เนี่ย ครับ นะดูงัวนอนนะปากอ้าเลยพอ
หอบ
ออกในสามวัน
อู้ตัวนี้สวยเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวนี้นะพี่น้อง อ๋อ กระดูกแข้งขาดีนะพี่น้อง
ครับ นั่งนึ่งดี
หนาตึ๊บนะครับ
ครับ ลูกแบร์เนี่ยเพิ่งออกไปสามวันดูนอน
โอ้หอบ
ครับ
ห่อนแดดนะพี่น้อง โอ้ยนะครับ
สะดือไม่หลุดเลย
นี่นะพี่น้อง ย่างคุณแหละ หอบห่อนแดดนะครับ
ครับ นี่ถ้าลูกแบร์รุ่นนี้ผมทำไปด้านหมดแล้ว ลำ
ทำเขาแล้วครับ
ไม่ใช่ครับทำลำปี
ลำปีอ๋อ
ที่ทุกตัวเลย
ลำปีนี่ ออกกี่วันทำครับ
ของผมออกวันบางทีถ้าชุดถ้าตรงกับชุดที่ผมทำผมก็ฉีดพร้อมกันเลย
ได้วันสองวันก็ทำเลย
ทำเลยครับ
มีผลข้างเคียงไหมครับพี่
ไม่ไม่เป็นไรเลยนะครับผมทำมาเนี่ย
แต่ถ้าถ้าเว้นไว้นานเนี่ย
ถ้าถ้าสมมติถ้ายี่ห้าตัวผมก็จะรอให้ครบยี่ห้าแล้วก็ทำ
อ๋อ
เป็นวันวัคซีนลำปีอ่ะ
เพราะว่ามันขวดมันขวด
ยี่ห้าตัว
ขวดละยี่สิบห้าตัวขวดใหญ่
ครับ ครับผมใช้ขวดใหญ่
ขวดละเท่าไหร่ครับพี่
ไม่รู้ครับอันนี้เรื่องยาบางทีมันค่าใช้จ่ายอยู่กับค่าใช้จ่ายอยู่กับผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ซื้อมา แต่ตอนนี้ขวดสิบตัวนะพี่น้องก็อยู่ประมาณพันกว่าบาทพันห้านะครับเพราะมันมันถือกว่าช่วงก่อนๆแล้วนะครับ
ค่ายา ครับ ครับ
แต่คันขวดใหญ่ก็จะประมาณ สามสี่พัน นะครับโดยประมาณ
ครับ ถ้าวัคซีนของของที่หม้อแจ้ก็ดี
ครับ
เนี่ยนี่นี่ยังไม่ได้ทำบดบด
กะฝูงใหญ่นะพี่น้องมันออกสู่มือแล้วออกมือละหลายก็เลยล่อได้นะครับ
ครับรอได้
แต่ถ้าเป็นฝูงเล็กๆหรือเดือนสองเดือนออกตัวหนึ่งเนี่ยทำไปเลยนะพี่น้อง
ครับ
ยอมเสียเงินไปเลยนะครับขวดหนึ่งนี่เฮ็ดได้เปิดแล้วต้องทิ้ง
ดี ครับดีพระตายครับ
<laughs> เปิดแล้วต้องทิ้งนะครับพี่น้องดีก็ปล่อยให้มันเปลี่ยนขึ้นมา
ตาย โอ้โห
มันรักษายาก
มันไม่ให้คาดครับผมมองดูแล้ว
ครับ
เห็นกับฝูงอื่นก็เลยมีเป็นกัน
ถ้าแม่อาจจะไม่เป็นเพราะว่าฉีดไปแล้ว
ครับ
แต่ว่ารุ่นลูกออกมาเนี่ยถ้าไม่รีบฉีดเนี่ยเป็น
ครับ
ผมเจอหลายฝูงแล้ว
ผมไม่ผมไม่มีเลยครับ ฝูงผมเนี่ย
ไม่มีลำปีเลย
ไม่มีเลยครับ
ฉีดทันแล้วพี่ฉีดก่อน
ครับที่ก่อนตั้งแต่ช่วงลำปีมางวดที่แล้วเนี่ย
ครับ
เมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะเขาเป็นกันลุ่มลุ่มลุ่มของผมไม่เป็นเลย
ครับ อ๋อ
บุญพุทธบุญบาไม่เป็นเป็นต้องตัวครับ
อ๋อ
เป็นก็ให้เนี่ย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 ตัวเนี่ยตัวผู้เนี่ย
อ๋อเป็นสองตัวนะครับ
ครับ แต่ก็ไม่มีเป็นเพิ่มเลย
แสดงหนึ่งคือ
ฉีดยา
ฉีดยาวัคซีนทัน
ครับแต่ไอ้ที่เป็นเนี่ยมันไม่มันไม่ตรงไงจังหวะที่เราฉีดตอนนั้นไง
อ๋อ
นี่มันไปออกที่เขื่อน
อ๋อมันออกมาทีหลังแล้วเป็น
ครับ นี่ของผมเนี่ยเนี่ยเนี่ยครับโบ๊ท
โอ้ตัวนี้สวย
ของผมเอง
เปิดไหมพี่
ให้ในนั้นแหละครับ
<laughs>
นี่มันผู้ใหญ่เขาให้มันเป็นลูกงัวแคนออกมา
อ๋อ
กินนมไม่ได้ผมมาเลี้ยงรอด
อู้พิมพ์นิยมเลยนะพี่น้อง
ครับใครเห็นใครก็ถาม
สีพิมพ์นิยมนะครับนี่สีนี่
ครับแม่มันตัวน้อยเดียวแหละตอนนี้น้องมันออกมาตัวเมียแล้ว
ครับ นี่นะพี่น้อง สะออนครับโบทเข้มๆเลยนะครับ
ลูกงัวปีแล้วเนี่ย
ครับ โอ้งามนะ
ลูกออกมาแคนแบบไม่มีคนเลยตัวเนี้ย
ครับ
ครับผู้ใหญ่ถ้าเขาบอกว่าถ้ามึงยังรอดกูก็ให้มึงเข้าเลยให้
อ๋อ
เนี่ย ตัวเตยยาวดี ด้วย
ยาวสวยนะพี่น้อง
ครับ
กระดูกแข้งขาก็สวยเลยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะไปถ่ายพองว่าให้เบิ้งนะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมคลิปนี้นะครับ จะลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผู้ใดสนใจครีมซูนเขานะครับพี่น้องขวดละสองร้อยสี่สิบบาทรวมส่งนะครับ เก็บปลายทางนะครับพี่น้องขวดหนึ่งเฮ็ดได้ แปดตัวฮอดสิบตัวนะครับอายุที่เหมาะสมกับหามือบ่เกินสี่สิบห้ามือนะครับ ผู้ใดสนใจ ยาถ่ายพยาธินะครับแบบลาดหลังนะครับพี่น้องเทลาดหลังเลยตอนผิวหนังแห้งนะครับใส่ได้ถึงแพะ แกะสุนัขแมวม้านะครับงัวควายนะครับพี่น้องขวดละหนึ่งร้อยบาทนะครับค่าส่งห้าสิบบาทเก็บปลายทางเพิ่มห้าสิบบาท ขวดละสามสิบมิลลิลิตรนะครับขวดหนึ่งใส่ได้น้ำหนักสามร้อยกิโลนะครับ ยาไล่แมลงนะครับพี่น้องขวดละสองร้อยบาท ขวดหนึ่งขนาดร้อยซีซีนะครับสองร้อยบาทร่วมส่งนะครับพี่น้องเก็บเงินไปทางสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ มียา อ่ามี ไม้เก่างัวนะครับพี่น้อง แปดร้อยห้าสิบบาทสแตนเลสบ่เป็นสนิมนะครับเกรดสามศูนย์สี่นะพี่น้องรับประกันนะครับ ผู้ใดสนใจท่อนหญ้าเพงโกล่านะครับกิโลละห้าบาทหญ้าเพงโกล่า อัดแห้งนะครับก้อนละเก้าสิบบาทหรือหนึ่งร้อยตามฤดูกาลนะครับพี่น้อง ฟางกับมีนะครับพี่น้อง สนใจติดต่อบ่าวม็อบได้นะครับที่เบอร์โทรศูนย์ เก้า แปด หก สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด สามนะครับ เพจ Facebook บ่าวม็อบคนเลี้ยงควายนะครับ Facebook เดี๋ยวบ่าวม็อบสิขึ้นให้นะครับพี่น้อง สวัสดีครับ